นี่ไง นี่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 กระรอกกระรอกอยู่บน นี่กระรอกเห็นกระรอกไหม
กระรอก
ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ขนาดผึ้งยังมาทำรังเลยนะครับผม
ใหญ่มากนี่นี่
เมล่อนเยอะแยะไปหมดเลยน้ำนาย
คนนั้น สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
ครับ
วันนี้น้ำนายจะพาเพื่อนๆมาที่
อ่า
ร้าน Good Time Cafe นะครับผมอยู่ซอยฉลกรัฐ เก้าทับสามนะครับผม
ใช่ครับ
ครับผม
นั่นไงมีกระรอกอยู่ข้างใน
อ๋อเหรอครับ
ไปเข้าดูกัน
โอเคเราเข้าดูชมบรรยากาศข้างในนะครับเพื่อนๆโอเคครับน้ำนายพาไปเลยครับผม
ใช่ครับ มีกระรอกอยู่ใต้ต้นไม้
จริงเหรอไปดูสิไปดูสิ
เฮ้ย ทำไมตัวตอน
โอ้ บรรยากาศดีมากนะครับ
กระดีด้านด้วยนี่หนูใต้ต้นไม้นี่นี่
สวน
น่ะยังขยับอยู่
ไหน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 
นั่นหนูใกล้เกาะ
นี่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 กระรอกกระรอกอยู่บน นี่กระรอกเห็นกระรอกไหม
กระรอก
กระรอกไหมครับ
เฮ้ยกระรอกกระโดด
ใช่ก่อนนี้เป็นโซนสวนนะครับที่ว่าน้ำสวนนะครับ
วัน
นี่ครับว้าวมีน้ำตกด้วยน้ำนาย
มีน้ำดอกกล้วยเหรอ
ใช่ใช่มีน้ำตกด้วยครับผม มีปลาหรือเปล่าโอ้ยปลาตัวโตมากเลยดูมันเฮ้ยโอ้โห ปลาตัวโตมาก
อยากให้ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลาไม่ได้มั้งครับเขาให้อาหารปลาแล้ว ที่นี่ปลากินอิ่มแล้วครับ นี่น้องเพื่อนปลาปลาตัวโตมากเลยนะ
ปลาหนักมาก
ใช่
มีขยับด้วยเหรอ
บอกเพื่อนๆ ใช่ได้บอกเพื่อนๆไปดูปลาสินี่ปลาอยู่ข้างล่างนี่นี่ปลาอยู่ตรงนี้
นี่ปลาอยู่นี่ครับ
ใช่ปลาอยู่นี่ครับผมปลาตัวโตมาก
ว้าวปลาคาร์ฟตัวใหญ่มาก
ปลา ปลาครับปลาตัวผู้ปลาตัวเมียครับปลาตัวปลาตัวผู้ครับเพราะมันเป็นปลาครับ
ชานานานี ใช่ครับ
ปลาครับ
อันนี้คือสวน ไม่ได้ที่หรอก้
โอ เดี๋ยวเขาเปิดให้เป็นอันนี้เป็นโซนสวนนะครับโอ้เหมาะกันโอ้นี่นั่นใกล้น้ำตกเลยอ่ะตรงนี้น้ำนาย
ใช่ครับ
นี่น้ำตกสวยมากเลยนะครับ
หาให้อาหารปลา
ห้ามให้เขาห้ามให้เดี๋ยวให้ให้
อาหารปลาก็ห้ามให้ครับผม
พึ่งห้ามชนเหรอ
ใช่ครับ
พึ่งชนมาก พ่อ
ครับผม
มีพึ่ง
อ๋อใช่ ดูความเป็นธรรมชาตินะครับ ขนาดผึ้งยังมาทำรังเลยนะครับผม แต่ว่าจัดสวนได้ใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ
เดินเลยค่ะ
นี่ครับข้างล่างมีคนนอนอยู่ด้วยนะครับนี่ มันคือโต๊ะนะครับผม
เดินลูก
ที่พึ่ง
เพิ่งมากินน้ำหวานไปเดินเลย
เท่มากนะครับอันนี้
พึ่งชอบกินน้ำหวาน
ชอบกินน้ำหวาน
ครับเราจะพาเพื่อนๆไปดู โซนในบ้านนะครับ อ๋อนี่โซนแอร์นะครับ อันนี้เป็นโซนด้านในนะครับผม ว้าวจะได้ นั่งจังเลย ที่จองแล้วใช่ไหม ผมด้านในจะมีหลายโซนนะครับมีโซนระเบียงโซน outdoor มีโซน indoor นะครับผม ด้านในก็จะเป็นแอร์นะครับ
พี่เจมส์
ระเบียงจะทะลุได้
เขายอลูก
ด้านในก็จะเป็นโซนแอร์นะครับด้านนอกก็จะเป็นโซน outdoor นะครับ
คู่คู่คู่คู
น่านั่งมากๆนะครับเพื่อนๆบรรยากาศเหมือนบ้านนะครับแต่
่ ครับ
เป็นคาเฟ่นะครับเป็นคาเฟ่ในบ้านนะครับผม
เพื่อนมีกระลอกด้วย อ้าวสวัสดีครับพี่เจมส์
<laughs>
กระรอกตกใจเล่นนะ
กระรอกไปไหนแล้วนะกระรอก
กระรอกหนูใต้ต้นไม้ กระรอกหนูใต้ต้นไม้ไง
กระรอกอยู่
บน
บนบน
ต้นไม้
ต้นไม้
ต้นไม้ครับกระรอกอยู่บนต้นไม้ครับ
โอ้ต้นไม้แอบอยู่นั่นนั่น่
ใช กระรอกอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
มันตกใจอยู่
ครับผม
มันเขามาหานุ่นโอ๊ตท่อหามันในหานุ่นโอ๊ต
ในบรรยากาศ โซนสวนด้านนอกนะครับ
นุ่นโอ๊ตจะชอบกินอาหาร นี่นี่นี่เขาคนหมดแหละ ดูต่อแล้วมันถ่ายลืม
ครับหนูเดินค่อยๆหนูช้าๆสี่เดิน
ฝั่งนี้จะเป็นโซนร้านอาหารนะครับเพื่อนๆเราต้องสั่งอาหารฝั่งนี้นะครับแล้วก็ไปทานฝั่งโน้นฝั่งที่เป็นบ้านและฝั่งที่เป็นสวนนะครับผม อ่า แต่ด้านในฝั่งนี้ก็มีที่นั่งนะครับผม อ่า ฝั่งนี้จะเป็นคาเฟ่ สั่งอาหารหรือสั่งฝั่งนี้ก็ได้นะครับเป็นโซนนั่งด้านในเหมือนกันนะครับผม ครับ
ใช่จริง
มะเขือเทศที่นี่ก็จะปลูกเองนะครับผม
จริงด้วย
ส่วนประกอบของผักหลายๆอย่างที่นี่ปลูกเองนะครับ
แต่ไม่มี
เออนี่ก็จะเป็นเมนู
ของก็ลอกจะชอบกินด้วย
น้ำนะครับ
ดี
น้ำนายครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม
ครับ
ดูเมลอน
แปลงผักกันนะครับผมไปดูเมลอนกันนะครับไป
เจอเอลอน
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมสวนเมลอนของทางร้านเลยนะครับที่นี่เขาจะปลูกเมลอนแล้วก็จะปลูกมะเขือเทศ เมนูผัก หลายๆอย่างของที่นี่ครับส่วนใหญ่จะปลูกเองนะครับผม
ครับ
ครับพาเพื่อนๆไปดูเลยนะครับผม
ครับ
โอเค
ไปดูกัน
ไปดูกัน ว้า
ว้าว
ว นี่ไงครับเพื่อนๆนี่คือ
เอลอน
เมลอนนะครับ
ใช่ใช่ใหญ่มากนี่นี่
ผม เอ
ประตูนี่ไง นี่
ครับผม
อันนั้นนั่นนี่เว้ย
ตัวอะไรเหรอเมลอนเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันจัง
ใช่ไม่น่าน่าจะมีหลายพันธุ์อันนี้คือสีส้มนะครับสีออกเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆใช่อย่าไปร่วมคันนะ
ว้าวจริงด้วย
ว้าว
ว้าว เต็มมาหมดเลย
ใช่
ทำไมเต็มมาหมดไหนนะล่ะ ข้าวกูตายหรือเปล่า
ใช่เขาปลูกไว้
ครับผม
โอ้ โอ้โหเยอะแยะหมดเลย เมลอนเยอะแยะไปหมดเลยน้ำนาย
คนนั้น นี่เงินเล็กกล้วยเงินเล็กเกินไป่
ใช มีหลายขนาดนะครับโอ้โหเยอะแยะเมลอนนะ
นั่นสิ มีสีเหลือง
มีสีเหลืองอันนี้
ดีต้นไม้
นี่เป็นดอกไม้ดอกเมลอนครับอันนี้
อุ้ยนี่ในหมอนหนอน
ใช่ไม่มีหนอนครับมันคือดอกที่ร่วงแล้ว
ถอกร่วง
ใช่กินเมลอนไหมครับ
ไม่กิน
ไม่กินเหรอ แล้วน้ำนายกินอะไร
แต่นั่นแหละหนูชอบน้ำมะลุน
อ๋อน้ำนายชอบน้ำองุ่นน้ำนายไม่ได้กินเมลอนนะครับเดี๋ยวน้ำนายมาเที่ยวสวนเมลอนนะครับผม ที่นี่เขา อ่าส่วนใหญ่ ผักที่ใช้ประกอบเมนูอาหารนะครับ เขาจะปลูกเอง แต่ปลอดสารพิษทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีปลูกเมลอนแล้วก็มีปลูกมะเขือเทศนะครับ
จะห้ามมีลูกใหญ่ด้วย
อ่าอันนี้จะเป็นสวนมะเขือเทศ
น้ำหัวเทศใช่
สวนมะเขือเทศนะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับพาเพื่อนๆไปดูนะครับในช่วงนี้นะครับมะเขือเทศจะน้อยนะครับเนื่องจากว่าเขาเพิ่งเก็บไปรอบนึงแล้วนะครับผมมาดูกันครับเพื่อนๆว้าวนี่ไงมะเขือเทศนี่ไง
ใช่ครับ น้ำหัวเทศจุ่ม กลมๆมากน้ำหัวเทศจุ่มกลม
นี่ไงนี่น้อง น้ำตาลนี่ครับมะเขือเทศครับเป็นพวงแล้ว
เฮ้ยเขาล่วงแล้วเขาล่วง
หือ
เขาล่วง
อ๋อมะเขือเทศร่วงใช่ไหมครับ
ใช่น้ำมันหัวเทศล่วงเว้ย
ใช่
นี่ก็ล่วงเว้ย
ครับผมพอดีทางร้านก็บอกว่าช่วงนี้มะเขือเทศไว้เก็บไปแล้วรอบนึงนะครับก็เลยจะเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
ลายแล้ว
แต่ก็ยังมีเห็นให้ชมกันอยู่นะครับ
มีชงอยู่
มะเขือเทศที่นี่นะครับที่ใช้ทำสลัดผักนะครับปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับผม
ต้นไม้ล้ม
โอเค
อ่า
เฮ้ยเขามีสีเขียว
ใช่มีสีเขียวด้วยอันนี้ยังแก่อยู่นะครับผมครับผม
น่าจะหยิบชิมได้สักลูกอะ
ที่นี่ครับเราลองชิมดูเลยครับโอเค ลองดูนะครับปลอดสารพิษนะครับ
มะเขือเทศปลอดสารพิษ
ลองดูนะครับเอาไหม
ไม่เอา
<laughs>
หวานไหม
อืม หวานกรอบครับเพื่อนๆปลอดสารพิษแน่นอนครับเอาไหม
ไม่เอา
<laughs> นายไม่ชอบมะเขือเทศนะครับเพื่อนๆ
จะได้สิ จริงอย่าดี ชี
มะเขือเทศนะครับ ครับผมอาหารน่าจะมาแล้วนะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าอ่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้างนะครับ
จีชอบกินยกไก่ครับ
ครับผมมีอะไรบ้างเอ่ยที่เราสั่งมากันมาไว้นะครับผมอันนี้เป็นเน็กเก็ตไก่กับน้ำนายใช่ไหมครับ
นี่ใน ยกเกต อือฮะ
อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเควันนี้กูใช่ไหม
อือฮึ
โอเคครับนักเก็ตผ่านนะครับอร่อยนะครับอันนี้เป็นพิซซ่านาโปลีนะครับ อ่าเป็นไส้ฮาวายเอียนกับไส้ผักโขมชีสนะครับ อ่าเป็นพิซซ่านาโปลีนะครับผมลองชิมดูนะครับซอสอยู่ไหนเอ่ย
คือชอบชีสครับ ฮะ
อืม
เชี่ย
อืม
เนี่ย ฮ่าฮ่าแต่นั่นน่าอยากใช้
อะไรนะครับแป้งบางนุ่มนะครับผมอร่อยมากครับอ๋อโอเคครับน้ำหนักใส่ซอสได้นะครับ โอเคครับผมอืม เยอะครับอร่อยครับสมความล่ำลือครับเป็น signature ของที่นี่นะครับพิซซ่านะครับ อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย
ต้องเก็บไก่
เป็นเมนูนะฮะอันนี้เป็น สลัด
อะโวคาโดทูน่า
สลัดผักอะโวคาโดแล้วก็ปลาทูน่านะครับ โอเค ผักนิดนึง ก็ ราดน้ำสลัดนี้ดีกว่าครับ
ชิวชิว ชิวชิว
ลองดูนะครับอืม
อืม
อันนี้อร่อยนะครับ เพราะผักส่วนใหญ่ก็เป็นผักที่ทางร้าน ปลูกเองนะครับผมผักสดแน่นอนครับปลอดสารพิษแน่นอนครับผม สเต็กหมูพริกไทยดำนะครับ ดูสิครับ มะเขือเทศนะครับของทางร้านเองนะครับ
อุ้ย
ลูกอุ้ยโอ้โห
คงคง
เองนะครับเอง ลองอันนี้นะครับ
ไม่ได้เอามา อยู่ในรถ
ปึ๊บ
ขาขา เอามานี่พี่เอามานี่ก่อนเอามานี่
หมูข้าวหมักหนานุ่มมากครับหมูนะครับอร่อยครับ
โอเคไหม
ถือว่าอร่อยทุกอย่างนะเพื่อนๆ
อย่าไปเกาเดี๋ยวเลือดออก
อร่อยไหมครับน้องนายยังไม่ไหมครับ
เอาเลยครับ
อร่อยครับหนูกินอะไรอยู่คะ
กินเค้กอยู่
นักเก็ต นักเก็ตไก่
ไม่เก็ต
เค้ก
ใช่ไหมครับ
ไม่เก็ตไก่ครับ
ใช่
กับอะไรน้ำน้ำตรงนั้นเนี่ยน้ำอะไรครับน้ำชา
น้ำชา
กินได้นิดเดียวนะครับเดี๋ยวกินเยอะ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นกาแฟลูกตาลนะครับแปลกดี
อร่อยไหม
คือที่แบบนี้
มันก็ คือเป็น
แล้วก็น้ำชา
กาแฟมันจะเป็นอเมริกาโน่ไงแล้วก็ ใส่ลูกตาล โรยลูกตาลข้างล่างก็หอม
น้ำชานี้อร่อยอร่อยครับ
ได้กลิ่นได้กลิ่นกาแฟแล้วก็ได้กลิ่นลูกตาลด้วย
น้ำชาอร่อย
ตัว
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะ
ไก่นี่ก็อร่อยดี
แต่รสชาติอร่อยครับ
อืมโอเคค่ะ อันนี้รสชาติเป็นไงคะ
กินแล้ว รสชาตินกเก็ตไก่อร่อยครับ
<laughs> สั่งมาน้ำในกินได้นี่ก็ที่สุดเลยนะ แล้วท่านท่านน้ำในบอกว่าอร่อยคืออร่อยจริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่แพงนะ
อันนี้มันเท่าไหร่นะ
ห้าเก้า
ห้าเก้านะ
โอ้ ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้า
อืม
นักเก็ตเก้าห้า
อ๋อ
กาแฟน้ำตาลสดแปดสิบเก้าอันนี้สามร้อยยี่สิบ
มันติด
น้ำมันก็นับว่าไม่แพงสำหรับหนูว่าไม่แพงดูจานดิไม่แพงเลย
ทำได้ไหม อืม กินมาได้เรื่อยๆ
ให้แม่ให้แม่นั่งช่วยแม่
ให้ให้ที่จำกินไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
พี่อยากกินน้ำชาหิว
เออ
เช็ดเช็ดเช็ด
ไม่เอาเอานั่นอะไรเก็ตเก็ตเก็ต
อ๋อ
แป๊บหนึ่ง เร็ว มาอ่ะ หนึ่งสองสาม
เช็ด
Cheers
อร่อยเลย
ไม่โดน อื
อื
ม
ม
น้ำนาย
เยี่ยม
เยี่ยม เอาง่ายๆได้
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้ำนายด้วยนะครับผม ครับผมสวัสดีนะครับขอบคุณทุกๆคนที่ชมคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับผม
นั่นในปั่นจักรยานต่อดีกว่า
โอเคได้ครับเดี๋ยวไปปั่นจักรยานต่อครับผมบายโอเค
พี่โก้ พี่แหลมไปชื่อ
let's go.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้ำนายด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ติดมือ